วันนี้แอดมินจะพามาสนุกกับภารกิจลับฉบับพี่ทหาร ใครว่าทหารชายแดนต้องเคร่งขรึมตลอดเวลา ขอให้ลืมภาพจำเหล่านั้นไปก่อนเลยค่ะ เพราะคลิปเหล่านี้คือกองพันละลายใจ ที่ damage ความน่ารัก รุนแรงยิ่งกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ใด ๆ งานนี้เราจะได้เห็นมุมมุ้งมิ้งของพี่ๆทหารไทย ที่ไม่ได้แบกแค่ภาระหน้าที่ในการปกป้องชาติ แต่ยังเต็มใจแบกภาระก้อนขนไปด้วยทุกที่ ไม่ว่าจะยัดใส่เป้เดินป่า อุ้มข้ามน้ำข้ามโคลน หรือแบ่งปันเสบียงอาหารให้เพื่อนร่วมโลกผู้หิวโหย เตรียมใจฟูไปกับสหายร่วมรบสี่ขา ที่จะทำให้เห็นว่าภายใต้เครื่องแบบเข้มแข็งนั้น มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่เพียบเลยค่ะ เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้จริง ๆ ค่ะ น่ารักมาก ๆ เปิดฉากมาบรรยากาศสุดแสนจะธรรมชาติกลางป่าใหญ่ ที่มีไฮไลท์คือลำธารสีชานมเย็น ที่น้ำไหลเชี่ยวแบบดุดันไม่เกรงใจใคร เหล่าทหารกล้าของเรากำลังปฏิบัติภารกิจข้ามน้ำ แต่ทว่าอุปสรรคใหญ่ไม่ใช่ศัตรูที่ไหน แต่เป็นสหายสี่ขา หรือน้องหมาทหารที่ยืนเก๊เก้กังกังอยู่ริมตลิ่ง ไม่กล้าเอาอุ้งเท้านุ่มๆแตะน้ำ เพราะดูทรงแล้วน้ำแรงเอาเรื่อง จนเพื่อนๆทหารฝั่งตรงข้ามต้องตะโกน cheer up กันยกใหญ่ว่า ใจเย็นๆ มาได้อยู่ มาเลย มาเลย แต่ดูเหมือนน้องหมาจะส่ายหน้าปฏิเสธรัวๆ งานนี้คุณพี่ทหารสุดหล่อใจดีของเราเลยทนไม่ไหว ตัดสินใจพลีชีพเดินลุยน้ำกลับไปรับเพื่อนรัก โดยการอุ้มเจ้าตูบตัวสีน้ำตาลขึ้นแนบอก อุ้มท่าเหมือนอุ้มลูกน้อยกล่อมให้นอนหลับปุ๋ยเลยทีเดียว ซึ่งเสียงกองเชียร์ก็ยังคงบิ้วไม่หยุดว่า อุ้มมาเลย อุ้มมาทุกตัวนั่นแหละครับ นาทีที่เห็นต่อมาคือความน่ารักปนฮา เมื่อคุณพี่ทหารต้องเดินฝ่ากระแสน้ำที่สูงเกือบถึงเอว อย่างทุลักทุเล ขาต้องต้านน้ำ มือต้องกอดน้องหมาแน่นมาก เพราะสหายร่วมรบครับ ข้ามน้ำไม่ได้ ตามคำบรรยายในคลิปเป๊ะๆเลย ส่วนหน้าน้องหมาตอนโดนอุ้มคือทำหน้าสิ้นหวังและยอมจำนนต่อโชคชะตามาก เหมือนจะบอกว่า พี่จ๋าอย่าทำหลุดมือนะ หนูว่ายน้ำไม่ไหวจริง ๆ ตัวน้องหมาเองก็นิ่งสนิทเป็นตุ๊กตา ยอมให้อุ้มแต่โดยดีไม่มีดิ้น ทั้งที่ตัวน้องก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ เรียกว่าตัวแน่นตับเต็มวงแขนพี่ทหารเลยค่ะ ระหว่างที่เดินลุยน้ำมา พี่ทหารเราก็ยิ้มแก้มปริ โชว์ลักยิ้มพิมพ์ใจสู้กล้องสุดๆ ดูมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนยาก แม้จะหนักแค่ไหนก็ยอม เพื่อพาน้องข้ามไปอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย จบซีนด้วยความประทับใจและความเอ็นดูในมิตรภาพต่างสายพันธุ์ที่ทิ้งกันไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เปิดอีกคลิปมาก็เจอช็อตเรียกน้ำตาแห่งความเอ็นดูเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยภาพพี่ทหารพรานสุดหล่อใจดีกำลังยืนอุ้มน้องหมาตัวน้อยสีน้ำตาลอ่อนไว้ในอ้อมแขนอย่างทนุถนอม ท่ามกลางป่าเขาเขียวขจี โดยมีข้อความแทนความในใจของเจ้าตัวเล็กขึ้นมาว่า ให้หนูไปด้วยนะ หนูสัญญา หนูจะไม่ดื้อ หนู เป็นห่วงพ่อ อ่านแล้วใจเหลวแป๋วไปเลยค่ะ จากนั้นพี่ทหารก็เริ่มปฏิบัติการพาน้องไปด้วย โดยการวางน้องลงพื้นก่อน แล้วเปิดช่องกระเป๋าด้านล่างสุดของเป้สนามใดใหญ่เตรียมไว้ เจ้าตูบก็น่ารักมาก ยืนนิ่ง ๆ ให้ความร่วมมือสุด ๆ พอพี่ทหารจับตัวน้องยัดใส่เข้าไปในช่อง กระเป๋าน้องก็ทำตัวอ่อนปลวกเปียกเป็นตุ๊กตา ยอมให้จัดท่าจัดทางแต่โดยดี ไม่มีขัดขืนแม้แต่นิดเดียว พอรูดซิปปิดล็อกกลิปเรียบร้อย น้องก็โผล่มาแต่หัวแบ๊วๆเหมือนลูกจิงโจ้ในกระเป๋าหน้าท้องแม่เลยทีเดียว พอพี่ทหารสะพายเป้ขึ้นหลัง ความฮามันอยู่ตรงหน้าน้องหมาที่โผล่ออกมาทางด้านหลังนี่แหละค่ะ หน้าตาน้องดูมึนๆงงๆ เหมือนจะบอกว่าวิวตรงนี้ก็สวยดีนะพ่อ แต่มันสูงจัง พี่ทหารเราก็แบกเป้หนักอึ้งพร้อมของหนักคู่กาย เดินลัดเลาะไปตามป่าอย่างทะมัดทะแม ไฮไลท์คือช็อตที่ต้องเดินข้ามลำธารเล็กๆ โดยไต่ไปบนสะพานไม้ไผ่ลำเดียว พี่ทหารต้องทรงตัวอย่างระมัดระวัง ใช้ไม้ค้ำยันช่วยพยุงตัว ส่วนเจ้าตัวเล็กข้างหลังก็ซิดชิลสุด ไม่ต้องออกแรงเดินเอง ไม่ต้องเปียกน้ำ แค่เกาะหลังพ่อไปเรื่อยๆ สบายใจเฉิบ ภาพตัดสลับให้เห็นความน่ารักของน้องที่ตาแป๋วแหววอยู่ในช่องกระเป๋า เปรียบเสมือนกำลังใจก้อนเล็กๆ ที่คอยระวังหลังให้พี่ทหาร เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจและเรียกรอยยิ้มได้กว้างมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วอยากจะทะลุจอไปช่วยแบกน้องอีกแรงจริง ๆ ค่ะ คลิปถัดมาก็เจอโมเมนต์สุดน่ารักปนฮาของพี่ๆทหารชายแดนเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยภาพพี่ทหารใจดีกำลังนั่งลูบหัวน้องหมาสีขาวแต้มน้ำตาลตัวหนึ่งด้วยความเอ็นดูสุดๆ โดยพี่เขาก็บรรยายที่มาที่ไปอย่างออกรสว่า น้องตัวนี้เป็นหมาเขมรที่อดอยากแล้วข้ามแดนมาพึ่งใบบุญทหารไทย พอได้ข้าวกินปุ๊บ ก็ติดแจ๋ไม่ยอมไปไหน พี่ทหารคนที่ลูบหัวนี่ก็ดูจะเห่อน้องมาก ชื่นชมรูปร่างหน้าตาน้องใหญ่เลยว่าลายสวยมาก ลายเสือ สีดำ แถมยังตาดีสังเกตเห็นด้วยว่าน้องมีหลังอาน เป็นหมาเกรดพรีเมียมซะด้วย พี่เขาชมไปลูบไปแบบภูมิใจสุดๆ เหมือนเป็นลูกในไส้เลย จากนั้นก็เข้าสู่พิธีการตั้งชื่อและมอบหมายภารกิจ โดยพี่ทหารตั้งชื่อให้น้องเดี๋ยวนั้นเลยว่า อีด่าง พร้อมสั่งงานเสียงเข้มปนขำว่า ให้อยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครมาต้องเห่าเลยนะ แล้วก็แซวน้องแบบจิกกัดเบาๆว่า นี่มึงแปรพักตร์เลยนะ จากเขมรมาเป็นไทย เรียกว่าเปลี่ยนสัญชาติให้น้องเสร็จสรรพ พร้อมสัญญาใจว่าถ้าอยู่ที่นี่จะมีข้าวมีน้ำเลี้ยงดูอย่างดี แต่ต้องตอบแทนบุญคุณด้วยการช่วยเฝ้ายามนะ ในช่วงท้ายคลิป ภาพก็ตัดมาให้เห็นความกินดีอยู่ดีของเจ้าอีด่าง โดยมีพี่ทหารอีกท่านหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนเดิมกำลังนั่งป้วนขนมปังหรือเวเฟอร์ให้น้องกินกับมือ ถามน้องด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า อร่อยไหม แล้วก็นั่งมองน้องเคี้ยวตุ้ยตุ้ยอย่างมีความสุข โดยข้อความในคลิปยังบอกอีกว่า พี่ๆทหารใจหล่อมาก ถึงตัวเองจะไม่มีข้าว มีแค่มาม่าก็ยอมแบ่งกันกิน กลายเป็นภาพความประทับใจของมิตรภาพข้ามพรมแดนระหว่างรั้วของชาติ กับน้องหมาผู้ลี้ภัย ที่ดูแล้วยิ้มตามไม่หุบเลยค่ะ สุดท้ายรีมาเจอกับความน่ารักทะลุจอเลยค่ะ เป็นภาพน้องหมาหน้าตาน่าเอ็นดู ขนฟูฟูนั่งทำหน้าหล่ออยู่บนตักของพี่ทหาร ที่ใส่กางเกงลายพราง บรรยากาศดูชิลมาก เหมือนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ โดยมีข้อความประกอบคลิปที่อ่านแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจว่า ตราบใดที่ฉันยังอยู่ กอดนี้จะปลอดภัยตลอดไป ซึ่งเปิดมาน้องก็นั่งนิ่งมองไปข้างหน้าอย่างเท่เลยค่ะ แต่พอพี่ทหารเริ่มเอามือมาเกาที่คอให้น้อง ความฟินก็เริ่มทำงาน น้องหันหน้ามาหาพี่ทหาร แล้วทำตาเยิ้มๆใส่พี่ จากนั้นความฮาก็เริ่มบังเกิด เมื่อพี่ทหารเอามือไปจับที่แก้มและปากของน้อง ด้วยความหมั่นเคี้ยว หรือคิดว่าเป็นลูกเล่นก็ไม่ทราบ น้องเลยอ้าปากงับมือพี่ทหารเข้าให้ เป็นการงับเล่นๆแบบหยอกเอินนะคะ พี่ทหารก็เอามือขยำหน้าน้อง น้องก็งับนิ้วโป้งพี่ทหารสู้กลับไป แบบไม่ยอมปล่อย แถมยังมีการยกขามาหน้าตะปบมือนั้นไว้แน่นมาก เหมือนจะบอกว่า มือนี้น่ะของเล่นส่วนตัวของหนูนะ ห้ามเอาออกไปไหนนะ ดูแล้วน้องเพลิดเพลินกับการแทะมือพี่ทหาร ประหนึ่งเป็นขนมแสนอร่อย ส่วนพี่ทหารก็นั่งให้น้องแทะเล่นอย่างสบายใจ เป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วยิ้มตามไม่หุบเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูทั้งคนทั้งน้องหมาเลยจริง ๆ ค่ะ เป็นยังไงคะ ทั้งหมดนี้คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยค่ะ ว่าความอ่อนโยนคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ภาพของพี่ทหารผู้เสียสละที่ยอมแบกน้ำหนักเพิ่ม อุ้มเจ้าตัวเล็กข้ามน้ำเฉียว จับใส่เป้ลาดตระเวน หรือแม้แต่แบ่งปันเสบียงอาหารที่มีอยู่น้อยนิดให้เจ้าตู่ผู้หิวโหย เป็นภาพที่สะท้อนถึงน้ำใจและความเมตตาที่ไร้พรมแดนจริง ๆ ค่ะ ดูแล้วซึ้งใจจนน้ำตาซึมเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ใน สี่ โมเมนต์สุดละมุนนี้ ช็อตไหนที่ทำเอาใจเหลว หรือประทับใจในความน่ารักของพี่ทหารกับน้องหมาที่สุดคะ แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ